วันนี้ออนจะพามากินบุฟเฟ่หมูหันเป็ดปักกิ่งแล้วก็หมูกรอบฮ่องกง
บอก
เลยว่าโคตรคุ้มเพราะว่าจ่ายแค่คนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก บาทโปรมาสี่จ่ายจองผ่านลิงก์ฮังกี้ฮับทำใหม่ทุกจานแป้งเป็ดปักกิ่งคือดีมากหันนี่ก็คืออร่อยสุดหนังกรอบที่สุดแบบเต็มสิบส่วนหมูกรอบหนังกรอบฟูเนื้อเด้งนี่ก็คือเมนูทั้งหมดที่เราสามารถสั่งได้โหยมีทั้งไก่แช่เหล้าชอบกินติ่มซำก็มีให้เลือกอีกเยอะมาก
ใช้ สาม ทำ หมู สูตร ส่วน และนี่ โอ หรือถ้าใคร เสิร์ฟกันแบบ
ร้อนๆควันขโมงเลยจ้าขนมจีบที่นี่เขาทำเลิศอยู่นะแป้งเขาดีแล้วก็ไส้อร่อยไส้กุ้งทอดนี่คือพลาดไม่ได้เลยคือเนื้อกุ้งเยอะมากซาลาเปาลาวาอันนี้ต้องระวังเพราะว่าร้อนสุดๆสลัดกุ้งทอดก็ได้กุ้งเป็นตัวตัวกันความอร่อยจ้าทอดหมูแดงแป้งคือน้อยมาก
ขนม เตี๋ยวหลอด สลัด รับประ เผือก เน้นไส้จริงๆ
แล้วถ้าเบื่อแบบกลัวเลี่ยนก็ยังมียำแมงกะพรุนด้วยทำทั้งแบบจีนแล้วก็แบบไทยซุปมีสามแบบกระเพาะปลาน้ำแดงเยื่อไผ่นี่ออนชอบสุดๆก็ซุปเสฉวนอันนี้แบบเป็นทะเลเลยเนี้ยขนมหวานเขาก็มีให้เลือกอีกเยอะมากไม่ผิดหวังมีเฉพาะวันอาทิตย์ซุยเซียนโรงแรมแลนด์มาร์คกินก็จองตามลิงก์นี้ได้เลยนะอาหารเปิดตั้งแต่
ส่วน ซุปเยื่อ แล้ว นอกจาก บอกเลยว่า ห้องอาหาร อยาก ห้องอาหาร
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามกับเพื่อนๆแล้วมากินได้เลยราคาดี
รวมกลุ่ม